สักคน อือหือ อันนี้หมด อืม อืม เอ้าไม่ฆ่าเฉย มึงก็ถอยหน่อยก็ได้เพื่อน เรียบร้อย <laughs> เรียบร้อย เรียบร้อย เอาดิ อือหือ เรียบร้อย โอเคครับผม สวัสดีทุกคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่เกม อาร์ วี แล้ววันนี้ผมมาเล่นแบบเปิดไมค์นะผมนะ สื่อสารกับคนในทีม มาลองทดลองว่าเราจะใช้ได้ไหมไมค์ตัวนี้ Let's go เคคีร่าว่ะ
Ten seconds remaining.
มา มาดูซิว่าเราจะไหวหรือเปล่าเกมนี้ เกมนี้ตึงไหม อืม โหคีร่าว่ะ เจอคีร่า มา อย่าโกงไปพี่น้อง เลือกแค่นี้จีจี เดี๋ยวหาที่ไว้ไมค์ก่อน โอเค มา อันนี้พี่ที่ไว้ไมค์แบบ สามร้อย ไอ คิว นะนะ จะได้นอนเล่นกัน ถึงแม้จะไม่ถนัดกันตาม Let's go รอคอทีมกับเพื่อนนะ ถ้าเพื่อนว่าอะไร
Welcome to Arena of Valor.
ถ้าเรารู้อะไรก็คอคอเพื่อนเอา ตอนนี้ปิดไมค์ไว้ก่อน ปิดไมค์ไว้แล้วไปด้วยกัน
Prepare to engage.
ก็ว่างั้น Here we get
Beware of the brush.
The obstacles
The forest guides me.
The first climb me อุ้ยชิต ตกใจหมดเลย นอนฮะกูเคลียร์ก่อนนะตาตาตาอีลูเมียเอ้ย พี่ก็ว่า โอ้โหเยอะเยอะอือ request อ๋อแม่แม่ ได้เอตัว ตอดไปหนึ่งดอก ช่วงเวฟมาแล้ว จับมัน อ่าตอนนี้ผมปิดเปิดมาอยู่แล้วผมนะเพราะว่าจะได้คอปิดเกมกับเพื่อนนะ ถ้าเสียงเงียบไปก็ต้องขออภัยด้วย
Our Dragon Lane Tower is under attack.
โอ้ยหยุดแค่ผีเสื้อมาถึงนี่เลย เอาเรื่องเอาเรื่อง อืม เอ้าอะไรอะไรเนี่ยลูกโอ้โอ ตกใจหมดเลย อืม เมดหายเหรอ จริงด้วยเมดหาย จูนะจูนะนั่น อืมสวย อืมโอเคฟิกฟิก เวลฟิก สวยงามเพื่อน เจ็บอยู่เจ็บอยู่ไม่เป็นไร เอาเลยน้อง เอาดี โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยสัส ไม่น่าลึกเลย
อย่ามาเนี่ย
ไม่ใช่เลย
โอ้ยเชิด
เนี่ยไวโอไวโออยู่
มันจะโดดมาเฮ้ย เดี๋ยวมันโดนหินอย่างเงี้ย
อืมเจ็บเจ็บ อะไร
เดี๋ยวมา เข้าตัวเลย เดี๋ยวเรียนกัน
เอ้าอะไรวะ ไม่จากกด skill สองแล้วเมื่อกี้
ใจเย็นนะใจเย็น
ตามไปตรงนี้แล้ว
สุดท้ายนี่นะ อย่าเพิ่งนะกูไม่กลับนะบอกให้
ไปเลยไปเลย
อืม
The Iron Defense Line has
ปัง
เป็นนาน
disappeared. Send in the ballista.
โอเค โอ้ยชิดพ่อมึง โอ้โห อ๋อเจอของแท้แล้ว
เป็นเป็น
อืมเรียบร้อยสวย สวยงาม โอ้โหเชี่ยเวเลส ตึ๊ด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 โอ้ยไม่โดน อืม โอเคสวยเพื่อน
ตัดไปเดียว
Catch me if you can!
สวย
สลับสลับ
อือหือโอ้เลนบน เลนบนเล็กแต่เลนล่างน่าจะไหว
บนป้อม
Our Slayer Lane Tower is under attack.
เจ้าเอ้ย
No bleeding on my flowers!
สูตรรู้ซะด้วยพวกนี้ โอเคเราจะยังไม่เติมนะ ตอนนี้ยังไม่เติม โอเคระวังขอบไว้ด้วยอ่ะแต่แต่โอ้เชี่ย โอ้โอ้โหไอสัตว์เอ้ย พี่มาแล้วน้อง พี่มาแล้ว โอ้โหเรียบร้อยไม่ได้ฆ่าสักตัว พูดสั้นๆคืออดแดกน้อง โอ้โอ้โหเรียบร้อย เรียนกู จูดาจูจ้าดา
An ally has been defeated.
อือ
Ultimate.
อืมเรียบร้อย
Defeated an enemy.
อืม สวยงามสวยงาม โอเคไปนู่นละ ไล่มันไม่ได้หรอก โอเคสวย
Destroyed a tower.
ทำดีทำดีเกมนี้ ส่งมาดี เรียบร้อย Dark Slayer has been defeated มีการเหินพระพุทธคุณ โอ้ยสัตว์ ลงตีนตลอดเลยกู เจิม ไม่มี เอาโดนใครวะน่ะ อืม เรียบร้อย อือ
Defeated.
โอ้ยได้ดันเหรอ ไงต่อดันอะไรทำอะไรได้ เชี่ย
May I have this dance? Don't go away. Right on the beat.
อือหือ นี่นี่ค่อย โอเคเปิดอันติแล้วแสดงว่ามันรอแล้ว มันรอสวบใครสักคน อือหือ อันนี้หมดพอดีด้วย อืมนึกว่าจะมีใส่ โอ้โห ไม่ทัน ชิบหายแล้วกู พ่อมา อืม
No bleeding on my flowers!
เอาไหมล่ะสวย โอเค โอ้ยเกือบแล้วกู โอเค อืม อืม นอกไม่ฆ่าเฉย What the rip เลนล่างโดนเพื่อน
Catch me if you can!
โอ้คีล่าตรงนี้อ่ะ Be quiet มึงก็ถอยหน่อยก็ได้เพื่อน
Holy Dragon has been defeated.
เรียบร้อย <laughs> สีฮ่าฮ่าฮ่า ชิ ชิบหายแล้ว โอ้โห เรียบร้อยอีเลนกู
An ally has been defeated. Your team has destroyed a tower.
อืม อะไรแล้วนั้น พ่อมึง อือหือฟิกผิด
Shut down.
สปรีด
May I have this dance?
ไม่อยู่ เรียบร้อย
Down.
เรียบร้อย
Enemy has been defeated.
เอาดิ
An ally has been defeated. An enemy
อือหือ
defeated.
เรียบร้อย
Double kill.
จบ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 
Infinite Slayer
เอ้ย ไม่ดี ไม่ไม่ไม่ no no no
for the final
อุ้ยจะ
You have been defeated. Aced.
ไง เรียบร้อย easy มันคือแผน
Has destroyed a
ผมไม่ได้โง่นะเมื่อกี้
victory.
พอดีพี่แบบสมองไปเหมือนสีพันเซลไง รู้ว่ายังไงเวเลสมันก็หิว เออ เป็นไงบอกแล้ว สลาด ยอมสละพิชิตเอ้ย ยอมสละชีวิตเพื่อทีม ทุกคนต้องตบมือให้แล้วอืม โอเคก็ได้จบเพียงเท่านี้นะคลิปนี้ ไม่ได้มีอะไรมากหรอกคลิปนี้ก็อยากลองไมค์ ไมค์ทุกคนเสียงว่าไงก็ค่อยว่ากัน โอเค